บ่อปัญญา Channel อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
พวกเราทั้งหลายมาวันนี้ ก็เพื่ออยากจะฟังธรรมเพื่อหาความจริง คนที่ไม่รู้จักความจริง พูดความจริงให้ฟังก็ไม่รู้จักความจริงไม่รู้ว่าทำอะไร นะเหมือนกับคนตาบอดนั่นแหละ น้องพ่อสีขาวมันเป็นยังไงมันก็เหมือนปูนขาวนั่นแหละ น้องพ่อปูนขาวมันเป็นยังไงอ้าวไปอีกแล้ว ปูนขาวมันก็เหมือนขี้ฟ้าอยู่ท้องฟ้านั่นขาวๆนั่น ท้องฟ้ามันเป็นยังไงก็เลยไม่จบเรื่องกันได้ที พูดความจริงให้ฟังก็ไม่ยอมรับความจริงเพราะไม่รู้จักความจริง มันเป็นไปอย่างนั้น อันนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีอะไรน้อยมาปิดบังไว้ที่ไม่ให้เห็นความจริง ถ้าเราเห็นความจริงรับความจริงแล้วนั่นน่ะ มันก็สบายปัญหามันก็น้อย เช่นบางวันนี้ การให้ทาน ทุกอย่างสารพัดที่ญาติโยมนำมาให้ทานวันนี้ อันนี้เป็นทานบารมี เป็นบารมีที่ยวดยิ่งเป็นบารมีที่ต้นทีเป็นบารมีอย่างใหญ่หลวง ทุกคน ถ้าหากว่าไม่มีการให้ทานมีการยอมสละเสียสละแล้ว มันจะสบายที่ไหน ไม่ค่อยสบายเนาะ จะอยู่คนเดียวก็ไม่สบายจะอยู่หลายคนก็ไม่สบาย บางคนก็นึกว่าการให้ทานนี่เป็นของเล่นๆพระพุทธองค์ท่านจึงให้ชื่อว่าอันนี้มันเป็นบารมีนะ เป็นบารมีแท้ๆแต่ว่าจะให้ทานเสียจริงๆนั้นเพื่ออะไรคนไม่รู้จัก เพื่อระงับความมืดบอดทั้งหลายนั่นเอง วันนี้เราต้องคิดดูก็ได้ว่าปัจจุบันในวันนี้มีอานิสงส์ไหม ทุกสิ่งสารพัดที่ญาติโยมรวบรวมมาตั้งหลายเดือนเนี่ยรวมกันมาเนี่ย เพื่อจะมาให้ทาน มันเป็นของยุ่งมันเป็นของยากมันเป็นของลำบาก ถ้าให้ทานไปแล้วก็สบายใจ ถ้าไปขโมยของเขามาสิ ที่เราเสียไปวันนี้ ยังไงวันนี้ก็นอนไม่หลับเสียแล้ว นะเนี่ย นี่คือการเห็นแก่ตัว ไม่สบายใจกระทั่งวันกระทั่งคืนซะแล้ว ฉะนั้นการให้อันนี้มันจึงเกิดประโยชน์ เฉพาะบุคคลที่มีปัญญามีประโยชน์หลาย อย่างวันนี้โยมทุกคนแม้จะมากหรือน้อยก็ตามดี ตั้งใจมาแล้ว ถึงมาก็มาด้วยความพอใจมาถึงแล้วก็พอใจถวายจตุปัจจัยไปแล้วก็พอใจ ก็เรียกว่าใจเรามันสบาย ไอ้ความสบายใจที่ว่ามันถูกต้องนั่นแหละเรียกว่าบุญ คนเราถ้าไม่รู้จักบุญก็ไม่เห็นบุญทำบุญก็ไม่เห็นบุญ การรู้สึกนึกคิดที่ถูกต้องนั่นเองมันมีความสุขความสงบจากเหตุการณ์ต่างๆกันเรียกว่าบุญ ความวุ่นวายต่างๆที่มันไม่สงบนั่นท่านเรียกว่าบาป นะมันเป็นใจอย่างนี้แต่ว่าบาปบุญนั่นมันมีอยู่ แต่คนบางคนที่มืดบอดก็ว่าบุญไม่มีบาปก็ไม่มี อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือคนหูหนวก เสียงมันดังอยู่บ่ได้ว่าเสียงไม่มี รูปมันมีอยู่คนตาบอดก็ว่ารูปมันไม่มีอย่างนั้นเป็นต้น อันนั้นเขาก็พูดถูกเหมือนกัน พูดถูกคำของเขาพูดถูกความนึกคิดของเขาแต่ว่ามันไม่ถูกความจริง ไอ้ความจริงนี่ไม่ใช่ว่าเราชอบอันใดมันจริงอันนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นก็ใจมันก็เป็นความจริงนั่นแหละมันก็เป็นธรรมะ ที่แท้จริงอย่างนั้นก็ไม่ต้องปฏิบัติ มันเป็นไปอย่างนั้น จำเป็นที่เราจะต้องได้ยินจำเป็นที่เราจะต้องได้ฟัง ถ้าเราทั้งหลายรับความจริงกันแล้วมันก็สบายกันทั้งนั้นแหละถ้าไม่สบายนะ อย่างเราทุกคนที่มาฟังธรรมนี่หรือนอกนี่ไปก็เหมือนกัน เกิดมาทำไม ไอ้ความที่เราเกิดน่ะการที่เราเกิดน่ะคือเรารับ พูดง่ายๆแต่ขอเอาไว้เลยรับมาตายนั่นเองเลย ใครจะยอมตายมาฉันคนหนึ่งจะรับยอมตาย ทุกๆคนเนี่ย เป็นนันทองเนี่ย นี่เอง จะเก็บจะแก่จะเก็บจะตายรับรองเถอะนะฉันชอบ ไม่หลบหลีกเทว่า เกิดมาแล้วนะมันปวดศีรษะนิดเดียวก็ไม่ชอบแต่แล้ว นะมันจะเป็นอะไรนิดเดียวก็ไม่ชอบไม่ชอบมันก็เกิดทุกข์เท่านั้นทำไมมันถึงทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริง จะไม่ชอบสักเท่าไหร่มันก็เป็นไปอยู่อย่างนี้ เป็นไปอยู่อย่างนี้ อันนี้คือแก่นของธรรมะมันเป็น ดังนั้นอาตมาถึงมา พูดให้ญาติโยมฟังทุกวันนี้ ไม่ค่อยจะพูดมากเท่าไหร่ พูดแต่นิดน้อย แต่ว่าให้พูดหาความจริง ถ้าคนเรารู้จักความจริงแล้วมันไม่ต้องค้นคว้าอะไรมากมาย มันมีความสงบมันมีความระงับ เพราะว่าโลกอันนี้ที่เราอยู่เนี่ย ก็มันไม่ทำไมใครไม่เป็นอะไรกับใคร นะ มันก็เป็นสภาวะของมันอยู่อย่างนั้น ทำไมบางครั้งเราถึงเป็นทุกข์เพราะเราไม่ชอบมัน ทำไมบางครั้งเราถึงเป็นสุขเพราะเราไปชอบมันเข้า ไอ้เรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องชอบไม่ชอบนั้นมันเป็นเรื่องของเป็นธรรมดาของมันเปลี่ยนแปลงไปมาอยู่เช่นนั้น แต่คนไม่ค่อยมองดูตัวของเจ้าของไปมองดูอย่างอื่นมาก มันจึงไม่เห็นตน ถ้าคนเห็นตนมันก็เห็นความจริง เห็นตนก็เห็นธรรมะเห็นธรรมะมันก็เห็นตน อันนี้มันไม่เห็นตนมันก็ไม่เห็นธรรมะไม่เห็นตนไม่เห็นธรรมะมันก็ไม่เห็นความจริง ถ้าไม่เห็นความจริงก็ไม่มีความถูกต้อง ตามความจริงตามธรรมะอย่างนั้นคนไม่ได้รับธรรมะมันจึงเป็นทุกข์ มันถึงไม่สบาย คนมีธรรมะในใจแล้วนะมันสบาย มันสบายก็เพราะมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นความจริงอยู่ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นอยู่อย่างนั้น แต่ว่าคนเราไม่อยากจะฟังธรรมที่แท้ อย่างในครั้งพระพุทธเจ้าก็ยังมีเลย ท่านพูดเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เรื่องไอ้สกุลร่างกายที่เราเนี่ยมันไม่สวยไม่งาม ไปพบกับหญิงคนหนึ่งอีกคนสวยๆนี่ พระพุทธเจ้าไปเทศว่าไม่สวยก็โกรธให้ท่าน ไม่ชอบจะฟัง เนี่ยคือคนไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมรับ ทำไมไม่รู้จักความจริงมันหลงเสีย มันจึงไม่เห็น แต่เรื่องที่ไม่เห็นนี่นะไม่ใช่มันเรื่องอยู่ไกลนะ ปลามันอยู่ในน้ำมันก็ไม่เห็นน้ำก็ได้ นะ ไส้เดือนมันอยู่กินขี้ดินอยู่มันก็ไม่เห็นดินก็ได้ อย่างโครงกระดูกที่อยู่ในโหลเนี่ย ไม่เห็นบางคนมาเห็นเนี่ยก็กลัวไม่อยากจะดูด้วย กลัว บางคนเนี่ยตามบ้านนอก ไม่ค่อยเห็นอันนี้ไม่กล้ามาดู ทั้งกลัวทั้งเกลียดด้วยวิ่งหนี กลัว นี่ก็เรียกคนไม่เห็นตน ไอ้ที่วิ่งไปก็กระดูกนั่นนะพาวิ่งไปก็ยังกลัวกระดูกอยู่นั่นเอง เมื่อคืนนี้นอนห่มผ้าพื้นเดียวกันเลย มาเห็นโครงกระดูกก็ยังกลัวอยู่นั่นเอง อันนี้คือคนไม่เห็นตัวเห็นตนเห็นเจ้าของว่ามันเป็นอะไรต่ออะไร จึงเกิดความหวาดความกลัวนี่แต่ของมีอยู่เป็นอยู่ก็ไม่เห็น เพราะเราไม่รู้ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั้น ท่านก็สอนมีอยู่ที่ตัวของเรานี้ ในตัวของเรา แม้เป็นนักบวชที่จะบวชมาในพุทธศาสนาอุปัชฌาย์บวชคุณบุตรลูกหลานก็เกสาโลมา นาขาตันตาตาโจ ไม่เห็น ไม่เห็น ทำไมไม่เห็นน่ะมันมีอะไรปิดบังอยู่ เกสาคือผมนี่ไม่เห็นท่านว่ามันไม่สวยไม่ยอมไม่รับ ไม่ยอมรับ มันไม่สวยมันไม่งามมันสกปรกมันน่าเกลียดมันโสโครก ไม่ยอม ไม่รับไม่เข้าใจเนี่ย มันก็ไม่เห็น ไม่เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็คือไม่เห็นธรรมะอันแท้จริงนั่นเอง ดังนั้นพวกเราทั้งหลายนั้นจึงมาฟังธรรม ฟังอยู่เรื่อยๆแต่ฟังก็ให้พิจารณา ให้มันรู้จักอย่าฟังไปเฉยๆการฟังธรรมนี่ได้บุญมากแต่ว่าไม่ใช่ว่าได้บุญเพราะฟังเฉยๆคล้ายๆที่หนามมันยอกเท้าเรานั่นน่ะ เราไปมองโอ้ไอ้นี่มันเจ็บเท้าไม่เป็นนี่หนามเนี่ยอยู่ตรงนี้หนามเห็นไหมเนี่ยมองเห็นนั่นน่ะเห็นไหม นี่เห็นแล้วเห็นหนามแล้วทำไมมันจะหายแล้วนะ บ่งมันออกเสีย ทามันออกเสียมันก็หายแล้วนั่นแหละ อันนี้เห็นว่าไอ้หนามเห็นอยู่แต่ไม่ถอนหนามออกจากเท้าแล้วมันก็เจ็บปวดอยู่เช่นนั้นเนี่ย อันนี้คือเหมือนกันฉันนั้น คือบุคคลไม่เห็นหนาม คือไม่รู้จักทุกข์นั่นแหละ ทำไมมันไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ ไม่รู้จักความดับทุกข์ ไม่รู้จักข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ นี่ไม่รู้อันนี้ ไม่รู้อะไรต่างๆก็มารวมอยู่ตรงนี้ไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักทุกข์ คือไม่รู้จักว่าไอ้ทุกข์สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะก่อทุกข์ให้เราไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ก็เพราะมันไม่เห็นเพราะว่ามันไม่ได้พิจารณา และเหตุให้เกิดทุกข์ก็ไม่รู้จัก ฉะนั้นคนเราจึงชอบทำแต่เหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาแต่ไม่อยากจะให้มันทุกข์ แต่ไปก่อเหตุให้มันทุกข์นั่นแหละเกิดขึ้นมา แต่ไม่อยากทุกข์ เนี่ยมันไม่ยอมรับ มันก็แย่งธรรมะมันก็แย่งคำสอนพระพุทธเจ้าของเราเรื่อยไปนั่นแหละ มันจะเห็นที่ตรงไหน เมื่อไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ ก็ไม่รู้จักความดับทุกข์จะไปดับที่ตรงไหนมันก็ดับไม่ได้ จะปฏิบัติให้มันดับทุกข์ก็ปฏิบัติไม่ได้ เพราะมันไม่รู้ นี่เราเรียกว่าความไม่รู้กันไม่ใช่ไม่รู้อย่างอื่นเราไม่รู้ตัวตนของเรานี่เองเนี่ยไม่รู้ ถ้าเรารู้ตัวรู้ตนของเราก็คือก้อนธรรมะ ก้อนธรรมะมันอยู่ที่เนี่ยมันมีรูปแล้วก็มันมีนาม มาวันนี้พวกเราทั้งหลายเตรียมพร้อมมาทุกคนเลยไม่มีเหลืออยู่บ้านเนี่ย เครื่องมือปฏิบัตินั่นไม่มีเศษทิ้งอยู่บ้านเนี่ยเอามาหมดแล้ว มีไหมตาหูจมูกลิ้นกายเอามาหมดเลยไม่มีเหลือแล้ว เครื่องมือปฏิบัติเอามาหมดไม่มีเหลืออยู่บ้านออกมาวัดประพงหมดวันนี้ นะ เครื่องมือมีหมดแล้วพร้อมหมดแล้วแต่ว่าบางคนก็จะยังไม่รู้ นะ บางคนก็ยังไม่รู้ ฟังธรรมะไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเครื่องมือมาอยู่ แต่ไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นวันนี้จึงว่าพากันอดทน ทุกคนอดทน ให้อดทน อดทนไปจนกว่ามันไม่มีความอดทน คือมันเห็นความจริงแล้วมันก็ปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางแล้วมันก็เห็นความสงบเกิดขึ้นมา ความสงบขึ้นมามันก็หมดข้อปฏิบัติไม่ต้องปฏิบัติอีกแล้ว ก็เพราะมันมีอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้น